ขออวยชัยให้มีสุขสมหวังมีพลังในการต่อสู้ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ วันสงกรานต์ 2563 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์พูนผล ในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการนะครับนะยกตัวอย่างคำอวยพรดีๆมาฝากท่านผู้ฟังก็แล้วกันครับสำหรับในช่วงเวลานี้ ขอให้มีความสุขกับการรับฟังนะครับแล้วก็มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตแล้วก็ต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 นะครับนะซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดีเนาะในส่วนของงานเพลงแล้วก็เรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังนะครับทาง 042861966 นะครับเพลงนี้ก็ ขอไว้นานแล้วแหละนะครับแล้วก็ หาโอกาสมาร้องให้ฟังนะครับ สำหรับเพลงหลายๆเพลงด้วยนะที่ท่านฟังเลือกไว้เนี่ยก็จัดเพลงที่เกี่ยวกับกำลังใจเกี่ยวกับการสู้ภัยโควิด -19 มาฝากไว้แล้วกันเนาะนะสำหรับในส่วนของบทเพลง ที่หลายๆศิลปินได้นำเสนอนะครับรวมไปถึง บางเพลงก็ทำออกมาหลากหลาย รูปแบบนะครับมีการ ร้อง ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็มีนะครับแล้วก็ มี รูปแบบ ที่เป็นอะคูสติก กันด้วยนะรูปแบบอะคูสติกคาราโอเกะนะผู้จัดได้นำเพลงนี้มาขับร้องกันแล้วกันนะครับในช่วงนี้นำมา cover เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แล้วก็เป็นความสุขในช่วงของ วันสงกรานต์กันด้วยนะครับ ร้องช่วยกันนะครับร้องซอยกัน <laughs> สำหรับโควิดซ่าสิมากอดเด้อนะครับตามคำขอกันแล้วกันเนาะสำหรับในช่วงของโชว์เสียงสดครับ สงกรานต์ปีนี้เมืองไทยคงเหงา นัดเรา คงเลื่อนอีกแล้วแก้วตา โควิด-19 จากเมืองจีนข้ามแดนเข้ามา ส่งแมสให้นางต่างหน้า กับแอลกอฮอล์สามพ่อหน้ากัน ฮักเด้อแต่ก็มาเจอบ่ไหว คิดหลาย จนบ่เป็นอันทำงาน เซฟตี้เมืองไทย ช้าไปโรคร้ายเล่นงาน ใส่แมสเฮ็ดเวียกอยู่บ้าน อยู่ไผอยู่มันคือทางรอดตาย อย่าอยู่ใกล้ไผ อย่าให้ผู้ใดใกล้เธอ บ่แม่นห่วงเด้อย่านเจอโควิดจากคนชิดใกล้ ส่วนอายนะหรือใช้เจลล้างมือพุ่นเด้ก่อนลาย ฮักแหงแพงปานหัวใจ ให้เจ้าปลอดภัยเด้อลา ขอแรง คนไทยต้านภัยรุกราน ฮักกันและมีสติมีหนทางฝ่า คอยเบิ่งหน้าจอ รออ้ายออนไลน์ส่งหา อย่าเหงาเด้ออ้ายสัญญาเมื่อโควิดซาสิมากอดนาง โควิดซาสิมากอดเด้อนะครับรูปแบบ คาราโอเกะโชว์เสียงสดนะครับ ต้นฉบับครูสลาคุณวุฒินะ มาเป็นกำลังใจทุกพื้นที่ ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะครับ อย่าอยู่ใกล้ภัย อย่าให้ผู้ใดใกล้เธอ บ่แม่นห่วงเด้อย่านเจอโควิดจากคนชิดใกล้ ส่วนอ้ายนะหรือใช้เจลล้างมือพุ่นเด้ก่อนลาย ฮักแหงแพงปานหัวใจ ให้เจ้าปลอดภัยเด้อลา ขอแรง คนไทยต้านภัยรุกราน ฮักกันและมีสติมีหนทางฝ่า คอยเบิ่งหน้าจอ รออ้ายออนไลน์ส่งหา อย่าเหงาเด้ออ้ายสัญญาเมื่อโควิดซาสิมากอดนางแพงคิงรออ้ายเด้อลาเมื่อโควิดซา สิมาคิดดอก หัวใจ ช่วงโชว์เสียงสด รับรับรับ จ้า